ตัวนี้น่าจะเป็นปลาลูกคอกปลากระจนนะครับ นี่ ดำๆนะครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ ตัวพอส่ำด้ามพร้านี่แหละ เห็นบ่ นี่ปลาค่อ โอ้โห เพิ่นกระโดดสาบปลาน้อยเลย บ่ได้ห่างปืนยิงปลาไว้ นี่ นี่ ช่วงจั่งซั้นครับ มันสิมักเข้ามาลอยวนอยู่ช่วงจั่งซั้น แล้วก็อ้อมไปอ้อมมาอยู่นะหั่น นี่ สวัสดีครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้พาออกมาเบิ่งหมายนะครับ เป็นหมายยิงปลาทางน้ำจั้นนะครับ หมายยิงปลาทางน้ำจั้น อากาศอำนวย จังหวัดสกลนครครับ นี่ ปีนี้ใช้ปืนยิงปลาตัวนี้นะครับ ปืนยิงปลาเฮ็ดเองนะครับ ปีนี้ใช้ปืนยิงปลาเฮ็ดเอง ซื้อโตไอ้ลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งโรลเลอร์มา กับไก ไกนั่นก็เป็นไกปืนดำยิงเก่า เอามาเฮ็ด นี่ ปีนี้บ่ค่อยมีปลานะครับ ยังบ่พอสิหมานปานใดอยู่ แต่ว่าก็แหกหมานไปแล้วปืนตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวให้เบิ่งหมายนะครับมื้อนี้ สำหรับหมายในมื้อนี้นะครับ เป็นหมายน้ำจั้น น้ำจั้น อันนี้น้ำขึ้นนะครับ อากาศอำนวยครับ อำเภออากาศอำนวย สกลนคร นี่ เคยมายิงปลานิลอยู่นะครับ ช่วงแล้งแถวๆนั้นนะครับ ปลานิลก็มีอยู่แต่ปีกายปีก่อนนะครับ มีอยู่ สำหรับปีนี้น้ำเพิ่มมา น้ำเพิ่มขึ้นได้มื้อหนึ่งสองมื้อนี่ละ ก็เลยมาชมเบิ่ง สำหรับผลงานในมื้อนี้นะครับ สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวเฮามาติดตามกันเบิ่งนะครับ เพราะว่าบ่ได้ออกมาหมายนี้แต่โดนแล้วล่ะ ถ้าน้ำบ่ขึ้นก็บ่ได้มานะครับ หมายนี้ ถ้ามาแต่ยามน้ำขึ้น แล้วก็เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งกัน ยังบ่ทันได้มาเฮ็ดไอ้หมายไว้ บ่ทันได้มาแต่งห้างแต่งหยังไว้อยู่ มาเบิ่งมื้อแรก แล้วก็มาเบิ่งนำกัน สิหมานหรือบ่หมาน แล้วจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮา อันนี้ก็เห็นเป็นคือปลาลูกคอกนะครับ นี่ปลาลูกคอกแท้ๆนะครับ นี่ น่าจะเป็นปลาลูกคอกปลากระจนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลาลูกคอกปลากระจนนะครับ นี่ บนลักหัวไปแล้ว เฮ้ย มีสองฝูงว่ะ มีสองนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลากระจนอีกฝูงหนึ่งอยู่ทางนี้ นี่ อันนี้ก็ปลาลูกคอกคือกันครับ ตัวนี้ปลาค่อครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลาค่อ โอ้ นั่นไง นั่นไง แม่มันก็มีครับ นี่แหละ แม่มันขึ้นจิบน้ำแล้วครับ พี่น้องอาจสิบ่เห็นเด้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แม่มันก็ยังอยู่ ตัวนี้ปลาลูกคอกปลากระจน ส่วนตัวนี้ปลาลูกคอกไอ้ปลาค่อครับ ลูกปลาค่อ ลูกปลาช่อน เมื่อกี้นี่เห็นแม่มันขึ้นอยู่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันเผื่อแม่มันขึ้นมาให้เห็นตัวอีกเทื่อนึง โอ้ พุ้น ไปขึ้นพุ้นนะครับ แม่มันไปขึ้นพุ้น อยู่ช่องนะครับ นะครับ ดำๆนะครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ ตัวพอส่ำดำพร้านี่แหละ เห็นบ่ ขึ้นสองตัวครับ นั่น ตัวสองก็มาแล้ว นั่น มีสองตัวนะครับ นี่ ขึ้นหายใจ จิบน้ำ นั่นไง เมื่อกี้นี่พาเบิ่งปลาลูกคอกนะครับ ปลาลูกคอกไอ้ปลากระจนน้ำแน่ปลา คอน้ำแน่ อันนี้เป็นขอบสระนะครับ ขอบสระ แต่ว่าหมายที่เฮายิง บ่ได้อยู่ในสระนะครับหมายเฮายิงจะเป็นฝั่งทางหนองนะครับอันนี้หนองน้ำจั้น เป็นฝั่งทางหนองนะครับหมายที่เฮาสิยิง แล้วก็เป็นกอไผ่นะครับ เฮาสิไปซุ่มอยู่ตรงกอไผ่ แล้วก็เบิ่งว่ามีชะโดเข้ามาบ่ แล้วก็ค่อย จัดแจงหาบ่องนั่งแล้วก็ นั่งซุ่มกันครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งจุดหมายครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น มันมีน้ำไหลเข้ามานะครับเป็นน้ำไหลค่อยๆมีน้ำไหลค่อยๆมามันก็เลยมีไอ้ปลากระเดิดเนี่ย ปลากระเดิดนะครับบ้านผมเอิ้นปลากระเดิดครับหลายๆนะครับ นี่ลอยอยู่หลายๆนี่ปลากระเดิดนะครับ แล้วก็มีปลาคอน้อย นี่ปลาคอน้อยอยู่ช่วงนี้ นะครับเมื่อกี้นี่เห็นขึ้นชิบน้ำก็มีปลากระจนน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับ ปลามันมาถ่ากินปลาน้อยมาเล่นน้ำครับโอ้ปลาคอตัวนั้นก็ขึ้นบอนละ ตัวบ่ใหญ่นะครับตัวพอส่ำไอ้ น้ำผาคือกันครับ มีแต่ตัวส่ำดำผาอันนี้ปลามันมาจอบกินปลาน้อยนะครับ พวกปลาคอปลากระเดิด มันมาเล่นน้ำไหลแล้วก็จอบกินปลาน้อย นี่ โอ้ มันปลาน้อยมันสิมาเล่นน้ำไหลแล้วปลาพวกนี้มันจะมาจอบกินปลาน้อยนะครับพวกปลาคอ นี่ มาท่อกันอยู่หน้าน้ำไหลเลย อันนี้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ โอเคครับเดี๋ยวไปเข้าหมายกันครับ ยังบ่ฮอดหมายอยู่ด้วยว่าจะเข้าหมายหลายเทื่อแล้วนี่ตัวนี้มาบ่อนไกลๆเลยนี่ นี่ปลาคอครับปลาคอ นี่สองตัวนี่สองตัวเลย ตัวนี้นำ นี่ปลาคอ โอ้โห เพื่อนกระโดดสาบปลาน้อยเลย มันโดดสาบปลาน้อยโดดกินปลาน้อยอยู่ นี่ปลากระจนตัวนี้ลี่ตัวนี้นะครับอันนี้ปลากระจนนะครับนี่สีคือกันกับใบไม้เลยครับมีปลานะครับอันนี้ปลาเลยนะครับนี่ ถ้าบ่สังเกตเนี่ยจะบ่เห็นนะครับปลากระจนนี่ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งหมาย ว่าสิเข้าหมายยังบ่ฮอดหมายอยู่ไปเบิ่งหมายกันครับ โอ้ปลาลูกคอกไหลขนาดพี่น้อง นี่ เนื่องจากฝนตกหลายมือต่อกันนะครับอันนี้ก็ปลาลูกคอกนะครับนี่ ข้างเงาอ่ะนี่ นี่ นี่ ปลาลูกคอกหมูหนึ่งลูกปลาคอครับ แล้วยับมาอีกจักหน่อยก็มีปลาลูกคอกอีกไหมโอ้หลายหลายหลาย ปลาลูกคอกนี่หลาย อันนี้หมูใหญ่แล้วนี่ใหญ่แล้ว ไม่รู้ว่าแม่มันยังอยู่ไกลปะ อันนี้หมูใหญ่แล้วครับ ตีงน้ำแห้งแล้วหมูใหญ่แล้วตัวนี้ นี่ ปลาลูกคอกครับ อันตัวสองตัวนี้จะเป็นลูกปลาค่อนะครับ เบิ่งสีมันแดงๆนะครับ ตัวนี้มันฮอดเซาแดงแล้วตัวนี้อยากออกดำแล้ว โอ้ โอ้หลายอยู่หลายอยู่ มันฝนตกหลายมื้อปลาก็เลยวางไข่ ตอนนี้ฮอดหมายกันแล้วนะครับ ฮอดหมายกันแล้ว อันนี้ โอ้มีเห็ดพร้อมเห็ด จักเห็ดอีหยังครับ เรื่องเห็ดนี่ผมบ่ค่อยชำนาญ อันนี้กอไผ่ล่มนี่ครับหมายที่เฮาสิมาซุ่มกันเบิ่งสิเป็นประมาณนี้ อันนี้ฝั่งทางหนองนะครับ เป็นกอไผ่ล่มแล้วก็ พุ่นครับเลาะไปเรื่อยๆ นี่เฮาสิมาซุ่มเบิ่งทางนี้ล่ะ แต่ว่า สิมีปลาบ่นั่นก็อีกเรื่องนึงนะครับ นี่ ไอ้บ่องนี่ก็เป็นห้างเก่าครับ เป็นห้างเก่า บ่รู้ว่าปีนี้มีคนขึ้นแล้วหรือยังห้างนี่นะครับเป็นบันไดห้างอยู่ แล้วก็ขึ้นไปนั่งข้างเทิงนะครับ สิเจาะขึ้นตรงนี้ขึ้นไปนั่งข้างเทิง เดี๋ยวผมสิส่องเบิ่งจักหน่อยซะก่อนนะครับว่าบ่องใดมีปลา เป็นตามีปลาแล้วจังขึ้นนั่งเบิ่งนั่งจอบเบิ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตามกันเบิ่งครับมาเช็คหมายมื้อแรก หลังจากน้ำขึ้นครับ เฮ้ยเห็นปลาค่อพี่น้อง เห็นปลาค่อขึ้นตรงนี้เลยนี่ มันมาสาบปลาน้อยอยู่นี่เมื่อกี้นี่ โอ้บ่ได้ห่างอันนั้นไว้ครับบ่ได้ห่าง ปืนยิงปลาไว้ นี่ ปลาค่อตัวไข่ใหญ่เนี่ยมันมาสาบปลาน้อยอยู่นี่แหละ บ่ได้ห่างอุปกรณ์ไว้เสียเด้ <laughs> เอาเดี๋ยว เตรียมพร้อมก่อนครับ นี่ก็เป็นกอไผ่อีกกอหนึ่งนะครับที่ปลาชะโด มันมักเข้ามาครับ ยามน้ำขึ้นมันมักเข้ามา นี่ครับ แต่ว่าบ่มีบ่องขึ้นนั่งนะครับ หาบ่องขึ้นนั่งบ่ได้ นี่ ช่วงจังสั้นครับมันสิมักเข้ามาลอยวนอยู่ช่วงจังสั้นแล้วก็ อ้อมไปอ้อมมาอยู่นะหั่น นี่ ยังหาบ่องขึ้นนั่งเราต้องหา วิธีขึ้นนั่งข้างเทิงแล้วก็มันจัง แนมเห็นปลาได้ชัดนะครับ ขึ้นนั่งยิงข้างเทิงพู้นล่ะ อันนี้มาเช็คหมายเบิ่งซะก่อน ว่าสิมีตัวเข้ามาบ่ นี่ ตอนนี้เห็นแต่ปลาน้อยกับปลาค่อครับ เห็นแต่ปลาน้อยกับปลาค่อ ปลาค่อก็ตัวใหญ่แน่น้อยแน่ ปนกันมา ชะโดยังบ่เห็นนะครับ น้ำเพิ่งขึ้นได้มื้อหนึ่งสองมื้อนี่แหละครับ ก็เลยเข้ามาเช็คหมายเบิ่งครับผม หลังจากที่เจาะเปิดทางขึ้นมาแล้วนะครับ นั่นครับ <laughs> หลังจากที่เจาะเปิด โอ้ ปลายังสาบเนาะ สาบทางไหนล่ะ <laughs> โอ้โห มาสาบทางนี้ หลังจากที่เจาะเปิดทางขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เลยเสียเวลาไปประมาณ 20 นาทีนี่แหละ เป็นการเจาะขึ้นมา เพราะว่ามันห่างเก่าอยู่ครับ แต่ว่าบ่ทันได้มีไผเจาะนะครับ บ่ทันมีไผเจาะขึ้นมา ก็เลยมาก่อนหมู่เฉยเลย ก็เลยได้เจาะเปิดทาง เดี๋ยวสิให้เบิ่งสภาพหมายนะครับ ขึ้นมานั่งเทิงกอไผ่แล้วก็สภาพหมายมันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ห้างเก่านะครับ มีไม้ก่ายไว้แล้วนะครับ บ่ได้ อันนั้นเจาะขึ้นมาใหม่ดอก แต่ว่ามันบ่ได้มาปีหนึ่งแล้วก็กอไผ่มันก็สิป่งสิยาวออกมา ก็เลยเจาะเปิดทางเก่านั่นแหละขึ้นมา นี่ ห่างปืนไว้แล้วนะครับ จักสิมีโตบ่มีนะครับ แต่ว่าห่างไว้ซะก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้นี่น้ำใหม่นะครับ น้ำใหม่ น้ำก็เพิ่งมาได้มื้อหนึ่งสองมื้อนี่แหละ คือจั่งว่านั่นล่ะ ก็เลยเข้ามาส่องเบิ่งเผื่อมันมีซั้นดอก มาก่อนหมู่ อีกหมู่ก็บ่ทันได้มา ก็เลยเจ้าของได้เป็นคนเจาะนะครับ นี่ ยินเสียงปลาสาบอยู่ข้างนอกพุ้นเด้ จักมันสาบอีหยัง สาบกินปลาน้อยหรือจั่งใดบุ นี่ อันนั้นก็เป็นกอไผ่ กอไผ่ทางนั้นก็เป็นสีคือทรงสิมีปลาอยู่ แต่จักสิเข้าไปส่องจั่งใด หาทางบนเข้าไปบ่ได้ตัวนั้น จักสิขึ้นจั่งใด นี่ จั่งซี้นะครับ ถ้าว่าเห็นอยู่ประมาณราวๆ นี่ก็สิยิงไปแต่พี้ละ ปลาอีหยังบุมาบ่อน ปลาตองบ่ นี่ครับ เอา มาถ้าเบิ่งกันครับว่าปลาอีหยังมาก็ มันพอยิงได้ก็สิยิงนะครับ ฝนก็สิมาอีกแล้วเด้ ฝน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับ ถ้าว่าส่องเบิ่งแล้วมันตรงนี้บ่มีปลาใหญ่ปลาอิหยังเข้าก็ ออกเมือก็สิเลาะยิงปลาค่อน้อยที่มันมาสาบปลาน้อยอยู่ข้างทางเมือนั่น จักสิถืกบ่ถืกบุ ปลาค่อน้อยก็ได้ สิเลาะยิงปลาค่อน้อยพร้อมเมือซั่นดอกหวา โอเคครับ เดี๋ยวจอบกันเบิ่งครับ พี่น้องครับ นั่งมา 20 นาทีกว่าแล้วนะครับ ยังบ่เห็นปลาเข้ามาจักโตเลยครับ สงสัยสิต้องได้ย้ายหมายนะครับ ต้องได้ย้ายหมายซะก่อนซะแล้ว น้ำขึ้นใหม่ครับพี่น้อง น้ำขึ้นใหม่ ปลาอาจจะยังบ่ชุกชุมนะครับ แต่ก็ว่าปีนี้ปลามันบ่ค่อยจะเห็นปานใดทางบ้านผมนะครับ ปลาบ่ค่อยมีปานใด นี่ จอบตรงๆ ตรงนี้นำ แล้วก็เบิ่งตรงนั้นนำอยู่ เบิ่งทุกทิศทุกทางอยู่ก็ยังบ่เห็นปลามานะครับ น้ำแก่งมาใหม่นะครับ น้ำขึ้นใหม่ อันนี้ก็ว่าจะลงแล้วนะครับ ลงย้ายหมายครับ ลงย้ายหมายเลาะส่องไปเรื่อยๆ นะครับ พุ้นฝั่งพุ้นนะครับ โอ้ เลาะๆ พุ้นมันจะเป็นคันคูนะครับ เป็นคันคูบ่องเคยเลาะยิงปลานิล แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้ไปเบิ่งนะครับ ว่าเห็นผักตบมันหลายๆ นะครับ ก็เลยบ่ทันได้ไปเบิ่ง เพราะว่าปีที่ยิงปลานิลนั่น เพิ่นไปดันผักตบออกนะครับ เพิ่นดันผักตบออกมาแล้วเปิดเป็นช่องอยู่ เพิ่นกางมอง บัดทีนี้หลังจากนั้นก็เลยบ่มีช่องยิง สิได้ผักตบมันเข้ามาตันนะครับ เดี๋ยวก็สิลงแล้วล่ะครับ สิลงไปหาหมายใหม่ ไปเลาะเบิ่งหมายปลานิลนำ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งครับ อ.โบ้พาหมานครับ ครับผม อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ บ่ได้ปลาจักโตนะครับมื้อนี้ <laughs> ปลาน้อยก็ยิงบ่ถืกนะครับ ยิงปลาน้อยอยู่สองเทื่อก็ยิงบ่ถืกนะครับ ปลาใหญ่ก็บ่เห็นมันเข้ามาเลย ตอนนี้สิเมือแล้วล่ะ ฝนมาแล้วครับ เป็นลมฟ้าลมฝนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้ว เอาเป็นว่ามันน้ำมาใหม่ เพิ่งมาได้ 2 มื้อ ปลาอาจจะยังบ่ทันมาฮอด เดี๋ยวมื้อใหม่จั่งพามาส่องเบิ่งกันใหม่ครับ มื้อนี้กลับบ้านมือเปล่า บ่หมาน บ่หมาน อ.โบ้บ่หมาน <laughs> เดี๋ยวสิพาไปจอบอีกเบิ่งอีกบ่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมื้อใหม่จั่งพาไปจอบอีกเบิ่งอีกบ่องหนึ่ง ไอ้นาไอ้กะเป๋ นาไอ้กะเป๋เคยเอาอยู่ เป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ บ่ได้ปลา แต่ว่าได้เข้าไปเบิ่งหมายมื้อนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ฝนมาแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ขอบคุณการติดตามรับชมครับ เอาไว้คลิปต่อไปค่อยมาเบิ่งกันว่าสิหมานบ่นะครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮา ขอบคุณครับ